สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจ้ามื้อนี้พี่แก้วอยากจะออกมาเชิญชวนน้องๆที่เข้ามาได้ได้เข้ามาเฮ็ดงานในประเทศเกาหลีแล้วเนาะจ้ามาเชิญชวนเรื่องหยังก็คือเป็นเรื่องของการเรียนภาษาเกาหลีนั่นเองเนาะจ้าเพราะว่าพี่แก้วรู้ดีว่าการเรียนภาษาเกาหลี มันมีความสำคัญอิหยังกับเราแหน่เนาะจ้าข้อแรกเลยคันเราเก่งภาษาสอบวัดระดับภาษาเนาะจ้าได้ระดับสูงตั้งแต่ระดับสามขึ้นไปเนี่ยเราสิสามารถที่สิ ในอนาคตเนี่ยมันจะมีการขยายระยะเวลาในการพำนักอยู่อาศัยเนาะจ้ะสำหรับคนที่ครบสองแท็กแล้วที่พี่แก้วเคยลงเว้าให้ฟังที่เคยเว้าให้ฟังแล้วเนาะจ้ะนั่นมันสิมีเงื่อนไขข้อหนึ่งอยู่ก็คือว่าเราต้องเราต้องสอบวัดภาษาได้ระดับสามขึ้นไป เป็นแรงงานกึ่งทักษะจั่งสิสามารถเฮ็ดได้เนาะจ้ะก็คือสิสามารถอยู่หลังจากที่เราครบสองแท็กแล้วเราสิสามารถแท็กที่สองนี่เราสิอยู่ได้ต่อได้อีกเป็นสิบปีเลยเนาะจ้ะเก้าปีถึงสิบปีเลยเนาะจ้ะซึ่งปกติอยู่ได้แค่สี่ปีสิบเดือนนั่นเองเนาะอันนี้เป็นข้อแรกเนาะจ้ะพอข้อข้อที่สองก็คือคันเราเก่งภาษาเราก็สามารถสอบแล้วก็อืมสมัครเพื่อสิเป็นแรงงาน อี เจ็ด ได้เนาะจ้ะแรงงาน อี เจ็ด นี่ก็คือเป็นแรงงานที่เขาเรียกว่าแรงงานทักษะมีฝีมือเนาะจ้ะเป็นแรงงานที่มีฝีมือเราสิยกระดับจากแรงงานที่บ่มีฝีมือคือแรงงาน อี เก้า นี่กลายเป็นแรงงาน อี เจ็ด ที่มีฝีมือได้นั่นเองเนาะจ้ะนี่เป็นข้อดีเล็กน้อยๆที่พี่แก้วนำมาฝาก แต่ว่ามันก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งยิ่งเรายิ่งเราได้ภาษายิ่งเก่งขึ้นเนาะจ้ะเรามีโอกาสที่สิเปลี่ยนจากวีซ่า อี เก้า นี่เป็นวีซ่าอื่นได้อีกเดะอย่างวีซ่า เอฟ สอง ขีด อาร์ อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเอ่อพี่ก็จำชื่อวีวีซ่าบ่ได้เนาะแต่ว่ามันก็สามารถเฮ็ดได้เนาะจ้ะเราคันเราได้วีซ่าไอ้พวกนี้แล้วสมมุติอย่าง อี เจ็ด นี่เนาะจ้ะเราสามารถเชิญเชิญภรรยาหรือสามีของเราที่จดทะเบียนแบบถูกต้องตามกฎหมายเนาะจ้ะเข้ามาในประเทศเกาหลีได้แล้วก็เอาลูกเข้ามาเรียนอยู่ประเทศเกาหลีได้นำนั่นก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งที่พี่แก้วนำมาฝากกันในมื้อนี้เนาะจ้ะก็เลยอยากจะเชิญชวนให้น้องๆที่อยู่ในประเทศเกาหลีแล้วหันมาเรียนหันมาเรียนภาษาเกาหลีกันหลายๆ ซึ่งการเรียนภาษาในประเทศเกาหลีนั้นฟรีหมดทุกอย่างเนาะจ้ะในศูนย์ช่วยเหลือใกล้ๆบ้านของคุณเลยสิมีการเปิดสอนภาษาในทุกระดับเนาะจ้ะ ซึ่งทุกหม้องก็คือเรียนฟรี บ่มีค่าใช้จ่ายอิหยังนอกจากการซื้อหนังสือแค่นั้นเนาะจ้ะ กะมื้อนี้พี่แก้วก็นำมาฝากกันเล็กๆน้อยๆ กะหวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆซุผู้ซุคนเนาะจ้ะ สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่แก้วแหน่เด้อ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ